Scatter scatter เขาวะ scatter เขาอุ้ยสุดยอด คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เฮ็ดขึ้นเพื่อความม่วนส่ำนั้น อาจสิมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่บ่เหมาะสม เด็กอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ เข้าใจบ่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ท่านกำลังอยู่กับช่อง ข้าวเหนียวสล็อต Channel มื้อนี้เราอยู่กับเกม สมบัติของภูตจิ๋ว ภูตจิ๋วตัวร้ายเลยเด้นี่ ตัวนี้ มาเฮามาเบิ่งว่าเฮาสิได้หรือเสียมื้อนี้ อยากลองมานานแล้วเฮามีงบอยู่ สามพันแปด นิดๆเฮาสิ bet จักบาทดี นี่ bet สูงสุดได้เกมนี้อยู่สี่ร้อยเด้อ สี่ร้อยนี่คือสูงสุดแล้ว เฮา bet จักบาทดีมื้อนี้ เดี๋ยวเฮาสิ bet เริ่มต้นจัก จักสามสิบสี่สิบอ่ะสี่สิบแล้วกัน แล้ว bet ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆได้ก็คือได้ เสียก็คือเสียมื้อเนี่ย มันเล่นแบบ เอาหนัก ทุนหนัก จัดไปเลย เห็นหลายคนบอก bet หน่อยหลายเทื่อแล้ว นี่เราเริ่มเลย มา สามสิบหกบาท ไปต่อ อืม นี่เด้อ ตัวเนี่ยคือถ้ามาตัวเดียวแล้ว เราได้เราแตกมันก็สิกลายเป็น Y ข้อแม้ของ Y มันคือจังซี่ล่ะ มา กรอบทอง มื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งเฮาสิได้ free spin บ่ จุดเด่นมันเลยเด้อ free spin ในเกมนี้เด้อ บ่มีขายพร้อม อยากได้ต้องเล่นเอาเนี่ย Y เขาเห็นบ่ สี่บาทมา ไปต่อ K มา สามสิบสองบาทได้อยู่ ไปต่อ อืมบ่เข้าวะ ไม่ อืมสิบได้อยู่ เป็นหยัง โอ้ เป็นเนื้อวะ อืม เจเข้าได้อยู่ จักหน่อย จักหน่อยแหน่ มาให้แน่ มาให้แน่ ข้อดีของเกมนี่เด้อ bet bet ต่ำได้ แล้วก็ bet สูงนี่ สูงริ้วละสี่ร้อย อะไรจังซี่ มา เข้าให้แน่ ถังเบียร์ เนื้อ อิหยังมานะ เนื้อมา ยี่สิบสี่บาท ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เมื่อยจังพัก <laughs> มาเคมา สล็อตตัวนี้เด้อ เสียอย่างเดียวเลย เนี่ย เขาหลายๆเขาหลายๆบ่คูณให้ เนี่ยเนี่ยเห็นปะสามร้อยโอ้ เคเขาบ่อืมเนี่ยเห็นปะ สิคูณก็ต่อเมื่อ ไว้เข่าเอ้ยบ่แม่นไว้ scatter เข่า scatter เข่าเนี่ยเห็นปะ scatter สามอัน แต่มันต้องได้สี่อัน โอ้ย เกือบแล้ว นิดเดียว มา เฮ้ยเนาะสิมาให้บ่นี่ ไปต่อไปต่อ ไปอีก scatter มาวะ มาให้แน่ อืม เคสแปดบาท ต้องเอาให้ได้ ต้องเอาให้ได้ scatter เด้อ เนื้อ โอ้ยบ่ได้ ยอดเขายังอยู่สามพันกว่าอยู่ ยังได้อยู่ bet สี่สิบบาท แปดบาท ไปต่อ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เมื่อยกับบ่พัก อืมสี่สิบแปดบาท อืมหกสิบสี่บาทเนี่ย ไว้เขา สวย อือหือ แจกได้อยู่ได้ดีอยู่ เท่าทุนเท่าทุน อืมเนื้อเขาร้อยสิบสี่ ร้อยสี่สิบสี่บาท มา ไปต่อ อืมเนื้อเนื้อเนื้อ ผู้ใดสงสัยว่าเกมนี้ค่ายอิหยัง อยู่ค่าย พี จี เด้อ ไปหาเบิง ผู้ใดอยากเล่นนำ บอก เดี๋ยวซีบอกทางเข้าเล่นให้ อยู่ข้างใต้ ใต้คลิปนี่แหละ เชื่อ ได้แน่ อืม มามามา อืม เคเขา อืมแปดบาทไปต่อ ต่อไปเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าสิเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ของเงินทุน เงินทุนเลย เออ เอาวะ เงินทุนเด้อ เดี๋ยวมีทุนจักบาทสิเล่น bet สิบเปอร์เซ็นต์ สูตรนี้ไปเจอมา เดี๋ยวสิเล่นให้เบิ่งว่ามันดีจริงบ่ เขาบอกว่าดีหลาย เดี๋ยวสิลองเล่นคลิปหน้าให้เบิ่งว่า ดียังจั่งใดดีจริงบ่ เอาให้ฮู้ไปเลย ว่าสิดีหรือเจ๋งแต่ตอนนี้เรามาดูเบิ่งนี่ก่อน เห็นไหม สิได้หรือเจ๋งวะนี่โอ้ย สิได้บ่เนาะ มา มาให้แน่ อืม อืมไปต่อไปต่อ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยพี่น้อง ไปอีก โอ้ยสิบหกบาทได้อยู่ ผู้ใดอยากให้เล่นเกมไหนคอมเมนต์ไว้เด้อ เดี๋ยวสิมาเล่นให้เบิ่งอยากเบิ่ง feature หยัง feature อิหยังบอกได้เลย อยากให้ซื้อ free spin อันนั้น free spin อันนี้อยากให้เล่นเกมนั่นอยากให้เล่นเกมนี้เอ้ยพอยยังไดมันเป็นอิหยังบอกมาเลยเดี๋ยวสิจัดให้งามๆ บอกเบิดทุกอย่างอยากหูอิหยังสิไปหามาให้ ไป เชอะเชอะเชอะ มา ไปต่อไปต่อ สิได้จักบาทนะ โอ้ยเนาะ คือแววเป็นจังซี่แหล้วเนาะมาแน่ อ๋อ ไปต่ออีกไปต่ออีก เชอะเชอะเชอะ ไปอีกไปอีก มามา โอ้ย scatter scatter เขาวะ scatter เขาอุ้ยสุดยอด มา bet สี่สิบ อุ้ย เขาเว้ย หมุนสิบหาเทีย มา เป็นยังไงแปดบาท นี่เด้อเห็นป่ะ เข้า scatter แล้วมันสิมีคูณให้คูณสองแล้วอ่าคูณสาม มามา คูณให้บ่ คูณสามแล้วเห็นป่ะ ร้อยหนึ่งแล้ว มา มาแม่ อีกสิบสองมาได้อยู่ อืม เป็นเจวะ มา จำไว้เด้อ scatter ต้องสี่อันเด้อเกมนี้เด้อเกมพูดจิ๋วนี่ สามอันบ่ได้เด้ เออคลิปที่แล้วเราเฮาเล่นสามสามอันก็ได้แล้วนี่ อันนี้มันซองหลายหกซองแล้วนะ นั่นล่ะสี่ scatter จังได้ free spin เมา มันก็เป็นจังซี่ล่ะ เอาเอาเอา เอา สามแล้วมาได้ไหม เอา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 เออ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 เขาแน่เขาแน่คุณแน่ เอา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  โอ้ยมันบ่แม่นนี่นี่ เอาเอาโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันแมนบ่ล่ะเนาะ เอาเอาฟรีสุดท้าย โอ้ย อิหยังวะ โอ้ยบุญมีแต่กำบังโอ้ โอ้ยเนาะ เบิ่งดูน่ะ เงินร้อยสี่สิบแปดบาท โอ้ ปากบอกเลย จังไหนดี จังไหนดีเอาเอาจังไหนดี มันมาขนาดนี้แล้ว ใส่ไปแล้ววะเออ เพิ่ม bet เลย เอาบ่ จัก จังไหนนะมา เพิ่มเป็น อ่าห้าสิบบาทจัดไป ห้าสิบห้าสิบ โอ้ยนอ อุตส่าห์ได้ free spin เดี๋ยวมาลอยเดียวโอ้ย มาอีกมามามาอืมห้าสิบบาท มาโอ้ยเอาวะสองร้อยวะได้หลายก็ free spin เมื่อกี้อีกห่วย โอ้ยแค้น หัวร้อนเลยวะ เจ็บใจ เจ็บใจคัก ไปต่อ เอาเบิร์ดนี่ละ บ่ได้เพิ่มไปเรื่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆ หัวร้อนแล้วเดี๋ยวนี้ เฮ้ย ไปไปไป มาไปมา บ่ได้ให้หูไป มา ร้อยสิบห้าไปต่อ ลุยลุยลุย มาได้ไหม มาอีกจะเคลียร์นะแม่ scatter เนี่ยนะ อืม มามามา โอ้สวย ยี่สิบบาทโอ้ยเนาะ มามามา คิวมา วายมาอีก สองพันสี่แล้ว เฮ้ย มาให้ได้ไหม รับวายเพิ่มวายกำลังมาโอ้ยก็มาสักเทียได้ไหม scatter โอ้ยสองอันต้องสี่อันเด้อ มามามา หัวร้อนเลย เจอเมื่อกี้ไปดอกไป สองพันแล้วไปไปต่อ อืม ไปต่อ เอาให้เบิร์ดเอาให้เบิร์ดดันให้เบิร์ด มันหู้ไป ว่าได้หรือเสีย ช่องอื่นเขาได้กันปุ่มปุ่มปุ่มฮี่ เขาไม่เห็นส่องเจ้าของเนี่ยนะ หยัง อัดให้หู้ไป เขาบ่เฟกันอยู่แล้ว ได้ก็ได้บ่ได้ก็บ่ได้ เอาให้เบิ่งเลย ไปโลด ไปไปไป ต่อ ไปเด้อ ผู้ใดสนใจ สิเล่นแบบนี้เด้อ เดี๋ยวสิบอกทางเข้าเล่นไว้ให้ อยู่ข้างใต้คลิป กดมาเลย มาเล่นนำกัน สนุก หัวร้อนนำ <laughs> ไปต่อไปต่อ มันได้ก็เสียมันก็มีบนกันไป เฮาคนเฮาเป็นมนุษย์คือกัน มีก็ได้มีเสียเหรอวะ คิดดีไว้ มื้อนี้เสียมื้อหน้าก็ต้องได้คิดจั่งซี้ เดี๋ยวสิมาเอาคืน สิเสียบ่มื้อนี้เบิ่ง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 มา มาอีกมาอีกแม่เก้าร้อยอืมถังเบียร์โอ้ พันกว่าบ่เสียบ่เสียได้อยู่ มา เอาใดดีมา scatter อุ้ย มันเขียวเด้อืมมาเพิ่ม bet เลยดีกว่า จักจักเท่าใดดี อืมเจ็ดสิบ บัตรไปเจ็ดสิบเลย ให้หู้ไปเลย ไปที่สุดมือเนี่ย จัดหนักจัดหนัก หัวร้อนหัวร้อน เกิดอาการหัวร้อน เข่าอีกนะแม่พี่สปินเนี่ย ไปไปไปดันดัน ไปอีกไปอีก โอ้ยร้อยหนึ่งร้อยหกสิบ อีเนื้อมันเป็นเนื้อวะ ไปต่อ มาไหม ไปยาวๆไปยาวๆมานี่ อืมเก้าสิบบาทไปเดี๋ยวได้อยู่ เชื่อ เชื่อเชื่อเชื่อไป ไปอีกไปอีก สองพันแล้วไปให้สุดหยุดที่เจ๊งวิ่ มันเขียวเด้ <laughs> มันเขียวเจ้าของเลยล่ะ ไปต่อ ชุมชนคนหัวร้อน หัวร้อนไหลไปต่ออีก มามามา ไปต่อ อืมมาแม่มาเห็นไหมโอ้ยเนาะ เชื่อ มาแน่แม่ อ่ายี่สิบสามบาทไปยี่สิบแปดบาทอายุ เฮ้ยจังไดเดียวนะกด ไปต่อไปต่อ เอาให้สุดเอาให้สุด เบิร์ดกับเบิร์ดเดี๋ยวแล้ววะเก้าร้อยแล้วอ๋อพันหนึ่งกลับมาแล้ว จังไดมา หุ้ยหัวร้อนเพิ่ม bet จักร้อยหนึ่ง เห็นละเอาให้สุด สุด สุดไปเลยวิ่ขันเขียว ไป ร้อยหนึ่ง ไปต่อ ไปยี่สิบบาท ร้อยสี่สิบมา ไปเบิร์ด สิเบิร์ดให้มันหู้ไปสิบ่ได้เนี่ย ไปต่อ มา อืม อืมมา ไปอีกไปอีก ไปให้สุดไปให้สุด ไปให้สุดหยุดที่หัวร้อน พันสอง ไปไปไป มามามาแตกจักเทือนึงนะเอาหนักหนักนะ อืม อย่าอายให้อายเขาลูกมาพูดน้อยพูดน้อย มาลูก มาแม่ เฮ้ยเนาะ เฮ้ย คือคันแขวแถววะ อืมมา มามาให้ได้ไหม โอ้ย คือเงียบทันเหรอ มา อืม เดี๋ยวสี่ร้อยสุดท้าย เฮ้ย ขันเขียวแท้พูดพูดตัวนี้ไหม อืม scatter มา scatter scatter มา มาแม่ มาดูดิ โอ้ยเฉียดอันเดียววิ่หัวร้อน ไปไอเบิร์ด โอ้โห เบิร์ดอีหลีวะ นี่เด้อ เฮ้ย พอเลิก หัวร้อน เฮ้ย ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้เด้อ bye bye หัวร้อน